พามาชมรถไถคูโบต้ากันครับ หญ้าหนักมาก นี่ถ้าเป็นผักแบบนี้ก็จะไถง่ายนะครับ เพราะว่าไอ้ต้นพวกกะเพราโหระพาอะไรอย่างเงี้ย มันจะ ดินข้างล่างมันจะร่วนนะครับ แต่ถ้าเป็นหญ้าเนี่ยดินแน่นมากข้างล่าง นี่เขาไถทิ้งละนะเก็บกลับบ้านสักหน่อยดีกว่า สักกำหนึ่ง ดูกันยาวๆครับ กับเจ้า แอล สามหก อือหือเหนียวมากตรงนั้น โอ้โห เล่นรถเป๋เลย ก็จะไม่ได้ตรงอะไรมากมายเนาะ เพราะว่าไม่ได้เซ็ต ยังไม่ถึงหน้าไถนานะครับ ถ้าถึงหน้าไถนาก็ พ่อก็จะออกไปไถนารับจ้างเต็มตัวนะครับ จะไม่ได้ไถแบบเป๊ะๆอย่างนี้เนาะ ก็จะไถแบบ ปล่อยมือได้ครับ การปรับตั้งผ่านเนาะ ไม่งั้นมัน เรา เป็นเจ้าของรถไถเนาะ ถ้าไถไม่ตรงเนี่ย โอ้โห อายเขามากเลย อย่างเช่นตอนนี้นะครับ <laughs> พอผ่านไม่ได้ปรับตั้ง เน้นไถเข้าพอ เดี๋ยวค่อยว่ากัน